วันนี้ช่อง BiRdY ขอแนะนำช่องน้องใหม่ที่เราได้เตรียมเอาไว้ให้ทั้งสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน ช่วยกดติดตามช่องใหม่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สามารถติดตามลิงก์ช่องใหม่ได้ในคอมเมนต์หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ กัปปะ ปีศาจพรายน้ำจากตำนานเล่าขานของญี่ปุ่น เป็นที่รู้กันดีทั่วโลกว่า ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมอันล้ำสมัย แต่น่าแปลกใจว่าเรื่องราวของปีศาจที่เรียกว่ากัปปะนั้น กลับเป็นตำนานเก่าแก่ที่ยังคงอยู่ในสังคมญี่ปุ่นได้อย่างร่วมสมัยมาโดยตลอด เรื่องราวของปีศาจกัปปะเคยถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ละคร หรือการ์ตูนมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง กระทั่งในการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนั้น หนึ่งในตัวละครเด่นที่มีชื่อว่าซูเนโอะก็เป็นตัวการ์ตูนที่ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากลักษณะเด่นของกัปปะด้วยเช่นกัน และแม้แต่ในสังคมยุคปัจจุบันนี้ก็ยังมีป้ายแจ้งเตือนอันตรายจากกัปปะปักอยู่ตามแหล่งน้ำต่างๆทั่วประเทศ เพื่อให้ผู้ใหญ่ได้ใช้สอนเด็กๆว่าอย่าลงไปเล่นใกล้แหล่งน้ำ กัปปะเป็นภูตผีปีศาจประเภทพรายน้ำที่มีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่รู้จักกันดีในประเทศญี่ปุ่น โดยในแต่ละท้องถิ่นแต่ละตำนานก็จะกล่าวถึงรูปร่างลักษณะของกัปปะที่แตกต่างกันออกไป แต่ตามลักษณะโดยรวมนั้นกัปปะจะมีร่างกายที่ถูกผสมผสานมาจากลักษณะของสัตว์น้ำหลายๆชนิดรวมเข้าไว้ด้วยกัน เช่น ในบางตำนานก็บอกว่ากัปปะมีผิวหนังสีเขียวหรือสีน้ำตาลกระดำกระด่างและมีเมือกเคลือบอยู่บนร่างกายผิวหนังลื่นเป็นมันคล้ายกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ หรือบางตำนานก็บอกว่ากัปปะเป็นปีศาจที่มีขนดกโดยจะมีขนขึ้นปกคลุมจนเต็มตัวไปหมดทั้งตัว หรือบางตำนานก็ได้เล่าว่าร่างกายของกัปปะจะมีเกล็ดหุ้มลำตัว ลักษณะเหมือนกับเป็นเกล็ดปลา และที่แผ่นหลังก็จะมีกระดองเต่าติดอยู่ด้วย นิ้วของกัปปะมีลักษณะคล้ายนิ้วของกบ คือเป็นพังผืดที่เชื่อมติดกันเป็นแผ่นๆระหว่างนิ้วมือ เพื่อช่วยในการว่ายน้ำ ใบหน้าและปากของกัปปะจะดูแหลมยาว จุดเด่นสำคัญจะอยู่ที่กลางศีรษะด้านบน ซึ่งมีลักษณะเหมือนมีจานวางเอาไว้ โดยไม่มีเส้นขนหรือเส้นผมขึ้นที่บริเวณนั้น นอกจากนี้แขนขาของกัปปะจะยาวและยืดหยุ่นได้ดีมาก กัปปะเป็นปีศาจที่อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำ หนองน้ำ หรือบึงน้ำต่างๆ มีความเชื่อกันว่าอาหารที่กัปปะโปรดปรานมากที่สุดคือแตงกวา ดังนั้นในฤดูเก็บเกี่ยวแตงกวาของเกษตรกร จึงมีธรรมเนียมการเซ่นไหว้ด้วยการนำเอาแตงกวาลงไปลอยในแม่น้ำ กัปปะเป็นปีศาจที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการปรุงยาสมุนไพรเป็นอย่างดี และถึงแม้ว่ากัปปะจะได้ชื่อว่าเป็นปีศาจ แต่มันก็เป็นปีศาจที่มีความสุภาพอ่อนน้อม มีสัมมาคารวะมาก จนว่ากันว่าหากกัปปะรู้สึกผิดกับใคร มันจะปรุงยาสมุนไพรชั้นดีมามอบให้คนคนนั้น หรืออาจจะจับปลาจากแหล่งน้ำมาวางไว้ให้ถึงหน้าประตูบ้านทุกวัน ทว่ากัปปะก็ถือว่าเป็นปีศาจที่มีความอันตรายไม่ต่างไปจากปีศาจร้ายชนิดอื่นๆ เพราะกัปปะจะมีนิสัยอยากรู้อยากเห็นและขี้เล่นมากเกินไป ทำให้มันมักจะนึกสนุกด้วยการหลอกล่อให้คนลงมาเล่นในน้ำ แล้วก็ลากคนคนนั้นให้ลงไปใต้น้ำจนจมน้ำเสียชีวิต ซึ่งนอกจากกัปปะจะชอบลากคนลงน้ำแล้ว สัตว์อื่นๆ เช่น ม้า วัว หรือควายก็มักจะถูกลากลงไปในน้ำด้วยเช่นกัน แต่สิ่งที่มันชื่นชอบมากที่สุดก็คือ การได้หลอกล่อให้เด็กๆลงมาเล่นในน้ำนั่นเอง ลักษณะเด่นเป็นพิเศษของกัปปะ คือจะมีจานอยู่บนหัวเพื่อใช้เก็บน้ำ โดยน้ำที่อยู่บนหัวจะทำให้กัปปะมีพลังพิเศษ และมีพละกำลังมากขึ้น แต่ในทางกลับกัน ถ้าหากสูญเสียน้ำบนหัวไป มันก็จะอ่อนแรงลงจนไม่สามารถที่จะขยับตัวได้ และถึงแม้ว่ากัปปะจะมีรูปร่างพอๆกับเด็ก แต่ก็มีพละกำลังมหาศาล จนทำให้คนทั่วไปต้องเกรงกลัว หากแต่ว่ามันจะสิ้นฤทธิ์ทันทีเมื่อขึ้นมาจากน้ำ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่กัปปะจำเป็นต้องใส่น้ำเอาไว้บนหัวของตัวเอง ดังนั้นคนโบราณจึงได้บอกไว้ว่า เมื่อพบเจอกัปปะจงก้มหัวให้เพื่อแสดงความคารวะ ซึ่งนี่ก็เป็นกลอุบายที่หวังจะให้กัปปะก้มหัวคารวะตอบรับ แล้วน้ำที่อยู่บนหัวก็จะหกจนทำให้กัปปะสิ้นฤทธิ์ไปในที่สุด หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ ให้เขียนชื่อตัวเองไว้บนแตงกวา และโยนแตงกวานั้นลงไปในแหล่งน้ำที่คิดว่ามีกัปปะอาศัยอยู่ เมื่อกัปปะมาเจอแตงกวามันก็จะกินอย่างพอใจ และจดจำชื่อที่เขียนอยู่บนแตงกวาเอาไว้ด้วย ซึ่งหากว่าวันใดวันหนึ่ง กัปปะได้บังเอิญไปพบเจอกับเจ้าของชื่อบนแตงกวา มันก็จะไม่ทำอันตรายใดๆทั้งสิ้น ชาวญี่ปุ่นทั่วไปทราบดีว่า แตงกวาคืออาหารโปรดของกัปปะ หรือเมื่อพูดถึงแตงกวาก็มักจะชวนให้นึกถึงกัปปะตามไปด้วย ทำให้ในปัจจุบันซูชิไส้แตงกวาจึงถูกตั้งชื่อเรียกว่ากัปปะมากิ ความเชื่อเรื่องกัปปะมีกระจัดกระจายไปทั่วประเทศญี่ปุ่น โดยเฉพาะที่เกาะคิวชู มีตำนานเล่าว่า ช่างไม้ผู้โด่งดังคนหนึ่งชื่อฮิดาริจินโกโร่ ได้อ้างว่าตุ๊กตาไม้ที่เขาทำขึ้นแล้วโยนลงไปในน้ำ คือสิ่งที่ได้กลายสภาพมาเป็นกัปปะ หรืออีกตำนานก็เล่าว่า เดิมกัปปะเป็นเทพที่ดูแลแม่น้ำลำคลอง แต่เมื่อมนุษย์เลิกนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กัปปะจึงไม่ได้รับการยกย่องนับถือ ทำให้เหลือความสำคัญไม่ต่างจากภูตผีปีศาจธรรมดา ในปัจจุบันมีศาลเจ้าบูชากัปปะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยพ่อแม่ของเด็กจะนำของมาเซ่นไหว้ เช่น เหล้าสาเก น้ำ คัมภีร์ และกลอง เพราะเชื่อกันว่าการเซ่นไหว้จะทำให้กัปปะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับลูกของตน และที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งที่ต้องใช้เวลาในการเดินทางออกจากเมืองฟุกุโอกะไปประมาณสองชั่วโมง มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนเชื่อกันว่าเป็นซากของกัปปะอายุกว่า สี่ร้อย ปี หรืออยู่ในช่วงยุคสมัยเอโดะ โดยมีผู้ไปค้นพบมันซ่อนอยู่ที่ห้องใต้หลังคา แต่ทว่าซากนี้ก็ยังไม่เคยได้รับการตรวจสอบยืนยันทางวิทยาศาสตร์แต่อย่างใด